สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำผักกาดดองกันค่ะ หลังจากที่เราได้เก็บผักกาดเขียวปลีไปในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ จากนั้นก็นำผักกาดเขียวปลีไปทำความสะอาด โดยต้องทำความสะอาดให้แน่ใจนะคะ ว่าไม่มีเศษดินเศษทรายเหลืออยู่ โดยเฉพาะระหว่างก้านใบค่ะ ถ้าให้ดีก็แกะออกมาแล้วก็ทำความสะอาดทีละใบเลยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งก้านใบให้สวยงามค่ะ จากนั้นก็นำไปตากแดด 1 วันค่ะ เพื่อให้ผักสลดลงค่ะ แล้วก็นำผักกาดเขียวปลีมาดองครั้งที่ 1 ค่ะ ในวันนี้จะใช้ผักกาดเขียวปลี 2 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือครึ่งถ้วย เติมน้ำลงไปแล้วก็คนจนเกลือละลาย ต่อจากนั้นก็นำผักกาดเขียวปลีใส่ในขวดโหล ใส่น้ำเกลือละลายลงไป ถ้าน้ำยังไม่เต็มขวดโหลก็เพิ่มน้ำเปล่าลงไปจนเต็มค่ะ จากนั้นก็ปิดฝา และหลังจากนี้เราก็จะดองในน้ำเกลือไป 2 วันค่ะ วันที่ 2 ของการดองน้ำเกลือผักจะสลดลงไปเยอะเลยค่ะ หลังจากดองในน้ำเกลือครบ 2 วันแล้ว ก็นำผักกาดเขียวปลีออกมาล้างทำความสะอาดน้ำเกลือออกค่ะ จากนั้นก็วางพักในตะกร้าให้สะเด็ดน้ำ ต่อมาเราก็มาทำการฆ่าเชื้อขวดโหลแก้ว โดยการต้มน้ำให้เดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสขึ้นไป แล้วนำน้ำร้อนมาราดให้ทั่วบนขวดโหลแก้วค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ประมาณ 1 นาที แล้วเทน้ำร้อนออก จากนั้นก็ต้องพักให้แห้งแล้วก็เย็นสนิทจริงๆ ก่อนจะนำไปใช้ในการดองค่ะ ต่อมาเราก็มาทำน้ำที่จะใช้ในการดองครั้งที่ 2 กันเลยค่ะ เริ่มจากล้างข้าวสารให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำหม้อไปตั้งบนเตาไฟ แล้วใส่น้ำลงไป 10 ถ้วย รอให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่ข้าวสารลงไป 1 ใน 4 ถ้วยค่ะ ต้มข้าวสารไปจนข้าวสารเปื่อยบานออกเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดงครึ่งถ้วย และต่อด้วยเกลือ1ใน4ถ้วยค่ะ แล้วก็คนจนน้ำตาลทรายแดงและเกลือละลาย จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็น ก่อนที่จะนำไปใช้ดองค่ะ ต่อมาเราก็นำผักกาดเขียวปลีที่วางพักไว้จนสะเด็ดน้ำแล้วใส่ในขวดโหลแก้วค่ะ แล้วก็นำน้ำที่จะใช้ในการดองที่เราเตรียมไว้มาใส่ในขวดโหลแก้ว แต่ต้องแน่ใจก่อนนะคะว่าเย็นสนิทจริงๆก่อนจะนำมาใส่ค่ะ จากนั้นก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติค่ะ ใช้เวลาในการดอง 5 วันค่ะ หลังจากครบ 5 วันแล้วก็เปิดออกมาชิมค่ะ ถ้าหากเราชอบรสชาติแล้วก็นำไปเก็บในตู้เย็นได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้เปรี้ยวขึ้นอีก ก็ดองต่อค่ะ จากนั้นก็เปิดออกชิมทุกวันนะคะ เมื่อเราได้รสชาติที่เราต้องการ ก็นำไปเก็บในตู้เย็นค่ะ หลังจากนี้เราก็จะได้มีผักกาดดองอร่อยๆทานกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ